มาอัปเดตเรื่องราวของน้องๆนักล่าฝันกันบ้างดีกว่า หลังจากออกจากบ้านไปเนี่ยนะกิจกรรมอู้เยอะแยะมากมายเลย
ถูกต้อง
วันนี้นะคะก็เลยต้องมีการให้รุ่นพี่นะคะมาติวเรื่องราวของการใช้ชีวิตในวงการบันเทิง
นี่คือแบบเป็นธีมออกแนว back to school ใช่ไหม
ประมาณนั้น
พิธีกรเขาเอาพันลงที่ไหนมาเนี่ยใส่ขานุ่งขาสั้นอยู่
พิธีกรคือใครอ่ะโอ๊ยตายละ น้องกริดของเรานี่เองแหมฉันก็นึกว่าใคร คือนี่เป็นธีมก็คือ Freshy School Tour ดังนั้นนะคะไปดูน้องๆกันดีกว่าค่ะ เตรียมตัวพร้อมแค่ไหนแล้ว
ครับ
แซวกริดเขา พร้อมก้าวเข้าสู่วงการอย่างเต็มตัวแล้วนะคะสำหรับนักล่าฝัน True AF12 และเพื่อเป็นการต้อนรับรุ่นน้องทาง3หนุ่มรุ่นพี่อย่างตุ้ยเกียรติกมล ตีวิวิทย์และปออันนบ ก็เลยให้คำแนะนำเรื่องเส้นทางในวงการบันเทิงกับรุ่นน้อง ก่อนที่จะไปพบกับแฟนๆทั่วประเทศในโปรเจกต์ใหญ่ AF12 Freshy School Tour เพื่อตอบแทนแฟนๆที่ร่วมกันเชียร์นักล่าฝันกันมาตลอดทั้งซีซั่นด้วยการเตรียมความสนุกเดินทางทัวร์ทั่วทุกภาคค่ะ
มีพี่ๆกลุ่มหนึ่งที่พวกเราอยากจะขอบคุณนะคะ ที่แบบว่าคอยให้กำลังใจพวกเราทุกคนคอยดูแล
หลายอย่างในบ้านได้ทำความฝันของเราทุกๆวันที่ทำในบ้านนั้นก็คือแบบมีความหมายหมดเลยแล้วออกมา ก็คือเหมือนได้มาเจอโลกของความ
จริงอ่ะหลายๆคนก็ฝันด้วยซ้ำว่าแบบเราจะได้ไป school tour กัน
ใช่
เพราะว่า AF เองอ่ะก็ห่างหายไปหลายปีมากๆเลยครับจากที่ มีการ school tour เกิดขึ้นครับมีปีนี้ก็เพิ่งจะมาเกิดกันอีกรอบหนึ่งที่ทุกคนจะได้ไป school tour กันก็มีความตื่นเต้นมากแหละแต่ละคนนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือแฟนๆบางคน
ใช่ที่มาไม่ได้ครับ
คือเราจะเข้าไปหาเขาถึงที่
ใช่เรียกว่าเอาความสุขไปมอบคืนให้กับเขานะครับผม
ทัวร์ที่พวกเรากำลังจะมีกันเกิดขึ้นนี่นะครับก็คือจะเป็นแคมเปญที่พวกเราทั้ง 12 คนครับจะไปตะลุยกันแต่ละภาคเลยครับเราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆแวะแต่ละจังหวัดนะครับเป็นจังหวัดอะไรบ้างเป็นที่ไหนบ้างรอติดตามชมกันได้ครับ
ไม่ใช่แค่พวกเราแค่ 12 คนนะคะ ก็จะมีรุ่นพี่ของพวกเราร่วมทริปไปด้วยค่ะก็จะมีพี่ไทยพี่หนิม พี่กริดพี่แอนค่ะ แล้วก็มีพี่คาชาด้วยค่ะพี่ไบรท์ด้วยใช่ค่ะ
ติดตามชมติดตามลุ้นกันได้ว่าพวกเราจะไปที่ไหนบ้างครับ
แคมเปญนี้ก็จะเริ่มประมาณต้นเดือนหน้าแล้วค่ะ ก็น่าจะเป็นภาคเหนือเป็นที่แรกที่พวกเราจะไปกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นโรงเรียนอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องติดตามดูแล้วกัน
ฝากซีรีส์ของพวกเราทั้ง 12 คนด้วยนะคะ ก็น่าจะได้ชมกันประมาณต้นปีหน้า
ใช่ค่ะ
ชื่อเรื่องว่า
AF12 The Series ค่ะ
เรื่องราวจะเป็นยังไงน่าติดตามขนาดไหน อันนี้ต้องรอดูพลาดไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับยังมีการโชว์ซิงเกิลใหม่นะครับ รักต้องการอยู่กับเธอจากโปรเจกต์ The Four n e l e s นะครับ เป็นการรวมตัวของ 4 หนุ่ม 4 คาแรคเตอร์ครับ Max เบนซ์ มาริว และก็โบ๊ทนะฮะให้ฟังเป็นครั้งแรกเลยทีเดียว ไปฟังกันครับ
ครับก็เป็นซิงเกิลของเรา 4 คนสุดท้ายครับก็เป็น เพลงสไตล์ Brit rock ครับเป็น British rock ครับเป็นแนวร็อกแบบอังกฤษครับ
ครับ อ๋อ อ๋
ใช่
เต้น
อ
เป็น
บ้างนิดๆหน่อยๆแล้วก็
เนื้อเพลงประมาณว่าแบบ
ใช่
สนุกสนาน
ขี้เล่นขี้เล่นแบบ
อ่า
ลุยเลยเจอคนที่ชอบเราก็ลุยเข้าไป
ลุยเข้าไป
ใช
เลยเข้าไปจีบเล่ยไม่ต้องลังเลแล้วครับอะไรประมาณนี้ฮะ
จีบเลย ใช่ครับ
ใช่ชื่อเพลงชื่อว่าอะไรครับ
รัก
รักต้องการ
รักต้องการ
ต้องการอยู่
อยู่กับ
อยู่กับเธอครับ
กับเธอครับ
ใครที่แบบว่าชอบหรือว่ากำลังแอบชอบใครเพลงนี้สามารถเป็น
ส่งเพลงนี้เลยครับรักต้องการอยู่กับ
ตัวแทนได้เลย
ใช่
เธอครับผม
ครับผม อยู่แล้วครับผม
ใช่ก็คือผู้ใหญ่ก็วางมาให้แล้วครับดู character เราแล้วก็มาวางแผนมาให้เราแล้วว่าใครจะควรจะร้องท่อนไหนหรือว่าเนื้อความของใครจะเป็นยังไงฮะ
แล้วเรื่องการเต้นพวกเราก็มีการแบบช่วยนิดหน่อยครับบางท่าใช่ครับ
สำหรับซิงเกิลของพวกเรานะครับจะปล่อยวันไหนครับพี่แม็ก
ครับ วันที่ 29 ครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับเพลงสนุกสนุกเอาไปเปิดให้ใครฟังคนนั้นก็รักคุณครับ
เนาะครับผมที่จะมาโชว์ให้ทุกคนเห็นถึงความ
ซิงเกิลรักต้องการอยู่กับเธอจากโปรเจกต์ The Phonolist จะปล่อยให้ฟังอย่างเป็นทางการวันนี้เลยนะคะ ส่วนมิวสิกวิดีโอเพิ่งจะถ่ายทำกันไป ก็เร็วๆนี้น่าจะได้ชมกันค่ะ
สรุปแล้วก็คือเพลงที่เรากำลังจะโชว์ต่อไปนี้นะครับ
ก็สนุกสนานนะ
ใช่นะคะก็เป็นการจับแบบว่าน้องๆ4คนมาอยู่ด้วยกัน
สไตล์ โอ้โหแต่น้องแม็กนี่สูงจริงนะ
นั่นน่ะสิยืนให้สง่างามหน่อยแม็กตัวสูงแล้วเราต้องมั่นใจ
เขาอาจจะเกรงใจเพื่อนๆอีก3คนไงต้อง
เนอะรีบย่อตัวลงมา
จะได้ดูแบบว่าทรงเท่าๆกันหน่อย
<laughs>